ออกมาแล้ว โอ้โห นี่ Epic Wubbox เขาจะเปลี่ยนร่างของเขากลายเป็น plants นะ เป็นพืชครับ เป็นการผสมร่างอย่างเท่ว่ะ You can see me in the sky and yet you don't know how to fly and I don't want to be here alone. Yeah. Take a chance, just take a step and take a leap of faith with me. Can't you feel it? It's in the air. มากันจ้า มากันแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะที่เกาะ Gold Island ตอนนี้พี่จิ๊บก็เตรียมความพร้อมสำหรับเจ้า Epic Wubbox ของเมืองนี้นะครับผม ในระหว่างนี้เราก็พยายามจะเคลื่อนย้าย monster มาที่เกาะแห่งนี้ให้มากที่สุด เพื่อเราจะ zap นะครับ ทั้ง Wubbox นะ Wubbox นะครับ Rare Wubbox นะครับ แล้วก็ Epic Wubbox ซึ่งจะมาในอีเวนต์อีกไม่นานนี้นะครับ มาแล้ว 4.0 นะ อันนี้ก็คือเฉลิมฉลองนะครับ Anniversary Month นะ อ่ะ โอเค เราเตรียมตัวกันดีกว่าน้อง ตัวไหนที่ยังไม่ได้อยู่นะครับ จับมาลงก่อนเลยนะ <laughs> ทำไมมันดูวุ่นวายจังวะ เอาเราจะแยกฝั่งนี้แล้วกันนะเฮียไปดิตัวนี้ฝั่งนี้ตัวแรนะ เอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ใช่ตัวแรนะครับ พี่จิ๊บยังเอาไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าถ้าใส่ไปแล้วที่เกาะหลักมันหายด้วยนะครับ monster เดี๋ยวลืมนะครับ ถ้าใส่เข้าไปใน Wubbox ก็คือหายไปเลยนะ ที่เกาะหลักก็หายด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ใส่แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะใส่ทีเดียวให้น้องๆดูอีกคลิปนึงแล้วกันนะ ไอ้พวกนี้อยู่ตรงนี้แล้วกัน มาแล้วจ้า ฉันจะต้องได้ ฉันจะต้องได้ เฮ้ย นี่ไง อีปุกป๊อปอีปุก Epic Wubbox มาแล้วฮะ โอ้โห ทั้งหมด 1 2 3 4 เอ้า เฮ้ย 1 2 3 4 เอ้ย มันต้องมีอีกตัวหนึ่งเปล่า อ๋อ นี่ไง นี่ไง มาแล้ว นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวอ๋อ เมืองไหนก็ได้เหรอวะ เดี๋ยว มันใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเอาของเมืองอื่นละ Epic Wubbox โอ๊ย ทำไมตัวมันไม่เท่ากันน่ะ เอ้ยเดี๋ยวมันเขาเรียกว่าอะไรเป็นบั๊กวะทำไมของมันใหญ่ยังเลย Epic Plant Fade เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นเนี่ยเอ้ยมันตัวใหญ่ยังไง แต่ก็คือตัวเดียวกันหมดเลยนะ ใช่ ว่าแต่ว่าจะเอาตัวไหนดีเอานี้ก็แล้วกัน นี่ตัวนี้ตัวเล็กสุดวะ <laughs> อะไรวะ มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย จริงๆนะเนี่ยบั๊กนะเนี่ย เนี่ยดูดิบ้านใหญ่เป็นกิโลแต่พื้นที่มันเลย ปึ๊บ เฮ้ยมันใหญ่เงี้ย <laughs> อะไรวะ เอาวางไว้ตรงนี้กันโคตรใหญ่ เดี๋ยวนี่นะอันนี้ มานี่มา อ๋อ already แล้ว เอ้า เวรกรรมวางไปแล้วออกไม่ได้ด้วย remove ได้ไหม I want to sure remove go or monster ready box will lost โอเค ไม่เป็นไรมั้ง เพราะเรายังไม่ได้ใส่ ไอ้บ้า ตกใจหมด <laughs> เอาใหม่ วางนี่ วางนี่ นี่มา โอเค ไหนลองดูซิว่า ต้องการตัวอะไรบ้าง อ๋อ แค่นี้เอง Box requires epic monster to power up โอเค มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า เป็น Blast Reading Sprung Octopus Furcon เอาละ โอเค เดี๋ยวเราเอามาใส่ดูนะครับ มา มีตัวอะไรบ้างนะ Epic Probably Epic Octopus Epic Furcon Epic Reading Epic Sprung Epic Ben Blast โอเค ลองดูฮะ ดูซิว่าฉัน breed ใครได้บ้าง ฉันต้องไปดูตรงนี้ก่อนใช่ไหม เอาละใครจะย้ายมาบ้าง นี่ครับ Epic and Blast มาแล้วจ้าน้องๆ นี่ไง โย่ Epic and Blast เย้ ใช้สำหรับการ breed เจ้านี่นะโอ้โห มาแล้วจ้า โก Wubbox ของฉัน ฉันได้ตัว Epic มาแล้ว เอาละสัตว์ไปสิ ต้องใช้ตัว Epic อะไรอีกนะ โอ้โห ฉัน breed ได้เยอะเหมือนกันเนี่ย Epic Jamboree มาเว้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ฉันจะทำ quest นี้ก่อน Epic Reading เจ้าจงมา นี่ พวกนี้จะเป็นพวกสละชีพทั้งนั้น มา Epic ตัวที่2 Epic Reading Class Epic Natural 3ธาตุมาเลยครับ ตัวนี้เป็นหนูหุ่นยนต์นะเนี่ย โคตรเท่เลยฉันต้องมาเสียอีกแล้วเหรอวะ <laughs> ฉันต้องมาเสียเพราะเจ้านี่ตัวเดียวเลยเหรอเนี่ย โอ้ไม่นะ เอาละตัวถัดไปฮะ ใช้วิธีการ breed อย่างนี้พี่จิ๊บ Epic Potberry ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ breed สำหรับ เจ้าแห่ง Gold Wubbox นั่นเอง Epic Potberry มาอีกหนึ่งตัวนี่ครับไม่เติมเพชรนะ เราใช้ฝีมือของเราฮะ ไม่ไง ธรรมดาที่ไหนล่ะพี่จิ๊บอะ ไม่ครับตัวถัดไป Epic ตัวไหนอีกนะ เอาหมดแล้วเหรอ ไม่ใช่ดิเฮ้ยมันมีตัวไหนอีกตัว Epic Furcon มา เจ้าหนู พวกนายต้องถูกสังเวย มาแล้วจ้า Epic Furcon โอเค มาอีกตัวครับ Epic ตัวที่6ของเมืองนะโอ้โหเดี๋ยวนี้ถูกสังเวยหมดแล้วว่ะ เฮ้ยมันจะดีเหรอครับ เอาดิลองดูซิว่าใส่ตัวไหนอีกเนี่ย Epic Furcon Epic Poly หรือ Epic Octopus อีกตัวหนึ่งเหรอไหนขอดูหน่อยดิมีไหม Epic Octopus Octopus เอ๊ะ แต่ฉันว่าฉันมีนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปหาตัวก่อน
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้พี่จิ๊บใส่ไปแล้วนะ1 2 3 4ตัวนะครับแต่ว่าจะบอกว่า Epic Octopus อะ มันต้องไปเอามาจากเมืองที่เป็น เกาะที่เป็น natural นะเกาะธรรมดานะครับ เกาะที่พี่จิ๊บทำคือเกาะฟิสิกส์นะครับซึ่งไม่ได้เฉยว่ะ ย้ายมันไม่ได้โอ้ มันคืออะไรวะโอ้โหน้องๆนี่คือแกจะให้ฉันเติมเพชรใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเลวร้ายสุดๆน้องๆตายแล้ว นะครับ ไม่สามารถทำได้วะ ได้แต่เกาะ Epic ที่มาจากเกาะ Natural เท่านั้นนะโอ้โหแล้วกับเกาะ Seasonal ด้วยนะ เอาเลยครับน้องๆและพี่จิ๊บก็กลับมานี่ครับที่ Plants Island นะครับเกาะพืชของเรานั่นเองนะและเราจะทำการย้าย monster นะครับซึ่งพี่จิ๊บได้ breed ไว้ทุกตัวนะครับตอนนี้ และพี่จิ๊บก็ได้มาแล้วนะครับนี่ครับเขาก็คือ ใส่เวล15ไปแล้วด้วย นี่ฮะ เขาก็คือ Epic Octopus นะครับผมมาแล้วจ้านี่ โอ้โหเพชรเกือบหมดนะเราจะ teleport ไปนะครับเอ้าเฮ้ยทำไม teleport ไปไม่ได้ลืมไปไม่ใช่ teleport เราจะต้องทำให้เลเวล15นะครับเพื่อจะย้ายไปที่Gold Island นะโอเค อันนี้คือมีแล้ว1ตัวนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ขาดอยู่จะอยู่ที่ เกาะ Water ครับ ที่เกาะ water แล้วก็ breed ได้แล้วนะครับ โอ้โห ใช้เวลามาเนิ่นนานเหลือเกินจะของลอง breed อีกทีน่าจะติดไหมนะครับ ซึ่งวิธีการ breed นั้นนะครับ Reading กับ Fog ครับ สามารถที่จะได้ Epic Sprunk นะ ฟึบไม่ติดอีกแล้วว่ะ <laughs> breed ยากมากนะครับ จุดธูปจุดเทียนกันไปนานเชียวนะครับผม และตัวนี้ครับ Epic Sprunk มาแล้ว 1 วัน 1 ชั่วโมงครับ ซึ่งเราไม่สามารถจะ save ได้นะครับ จะ save ไปไหนก็ไม่ได้นะ เราจะต้อง wait ไปครับ อีก 1 วัน 59 นาทีนะครับ ซึ่งพี่จิ๊บจะไม่รอแล้วนะครับ จิ๊บจะ speed up ไปเลยนะครับ เสียไป 25 เพชร ปึ๊บ โอเค ละมาเกิดแล้ว Epic Sprunk มาเลยครับ Epic Sprunk Class Natural 3ธาตุลมใบไม้และก็น้ำนะครับ ดูสิ ดูตัวของมันดิ มันเรืองแสงและสามารถเห็นกระดูกข้างในได้ด้วยครับน้องๆดูสิ เฮ้ย ไอตัวนี้มันแปลกประหลาดสุดๆไปเลยว่ะน้องๆ โอ้เท่มากฮะ นี่ครับเขามาแล้วบังเกิดแล้วนะ ที่เกาะ water ครับ ฟีบนี่มาแล้วเจ้าตัวนี้เรืองแสง มนุษย์เรืองแสงและเห็นกระดูกด้วยนะ โอ้โห แต่ว่าเขาจะอยู่กับเราไม่นานนะน้องๆ มาแล้วฉันจะต้อง up นายไปเลเวล15 โอเค ตอนนี้เลเวล15 แล้วนะ ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างครับ เราจะไปที่เกาะโกกันครับ เพื่อไปปลดล็อกตัวสุดยอดของเราที่เรารอมาเนิ่นนานฮะ โอเค โอเค กลับมาแล้วจ้าที่เกาะโกวู้ฮู้เจ้าแห่งเกาะนี่ฉันกลับมาหานายแล้วสินะ โอเค ตอนนี้เหลืออีกแค่2ตัวเท่านั้น จะเติมเพชร 1,000 ก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะฉันเหลือแค่ Epic Octopus กับ Epic Sprunk เท่านั้น เอาละฉันจะต้องย้ายพวกเขามาก่อน นี่เราไม่ได้เติมอะไรเลย เราจะ breed เองทั้งนั้นแน่นี่ เป็นไงล่ะครับ มาเลยครับ ชึบตัวที่หนึ่งมาจ้า Epic Octopus นะครับ มาแล้ว class Epic Element 2ธาตุนะธาตุใบไม้กับธาตุน้ำนะครับผม มาเลยจ้ารึบแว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 บนี่เนี่ยตัวที่7ของเกาะโกนั่นเองจ้าตัว Epic นะ มาเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นใคร เอาละละอีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้าย นี่ฮะ Epic Sprunk สดๆร้อนๆที่ได้เมื่อกี้เลยนะน้องๆสองคนนี้ครับจะมาทำให้เกาะนี้สมบูรณ์แบบ มา แล้วจ้า Epic Sprunk อีกหนึ่งตัว class Epic Natural ธาตุลมใบไม้และก็น้ำนะครับผมมาแล้วโอ้โหดูสิ น้องเป็น slime เมือกนะครับเมือกที่เรืองแสงและสามารถเห็นแกนกลางกระดูกได้ด้วยซ้ำนะเนี่ยนี่มัน Bone Sprunk ชัดๆมาเลยครับนี่ไงเอาละ Epic ตัวที่8ของเกาะนี้และเอาเลยครับถึงเวลาที่น้องๆทุกคนรอคอยแล้ว เขาจะมาเลยครับเจ้าแห่ง Wubbox นะ ราชาแห่ง Wubbox ผู้ยิ่งใหญ่ครับทุกคนขอเสียงหน่อยครับ เอาละเสียงนี้จะเป็นเสียงอัญเชิญท่าน Wubbox ราชาเจ้าแห่งราชา Wubbox มาที่เกาะแห่งนี้ เตรียมตัวพบกับท่านได้แล้วครับผม มาครับ เอาละ Box It ฉันจะเสียนายไปจากเกาะนะครับใส่แล้วเสียทันทีครับ และนายก็จะหายจากเกาะ water ทันทีนะ ไป ปึ๊บ อีกหนึ่งตัวครับ นายก็จะหายจากเกาะ plant ไปเลยนะพวก นายจะไปแน่เหรอไปสิปึ๊บเอาละเฮ้ยแล้วไงต่อวะ เฮ้ย ยังไงต่ออ้าวนี่ไงปุ่ม power up ฮะน้องๆเอาละเรามารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับนับถอยหลังนะจุดระเบิดครั้งนี้5 4 3 2 1และ power up มาแล้ว มาแล้วจ้า Epic Wubbox Pants ตัวนี้มาเลยครับ สุดยอด Epic Wubbox Gold Pants นะครับมาแล้วโอ้โหนี่มันร่าง Pants สินะ ตัวที่หนึ่ง เย้าโอ้โหทุกตัวครับมันจะมีธาตุของแต่ละตัวอยู่นะน้องๆเฮ้ย โอ้เข้าใจแล้วน้องๆ เก็บเพชรก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกตัวจะมีธาตุอยู่นะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวอธิบายก่อนจะอธิบายเราให้น้องกินก่อนดีกว่าครับ เอ้ยไม่มีข้าวกินนี่หว่าเอ้ยทำ big coffee ก็ไม่ได้ด้วยว่ะ เอ้ย เอ้าน้องก็ใหญ่แค่นี้เหรอ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ ตรงนี้เป็นท่าน เฮ้ยเต้นแล้วน้อง เฮ้ย ดูดิ โอ้โห เฮ้ย โคตรเท่ โอ้โห เดี๋ยวฉันยังไม่พร้อม ขออีกทีนะขออีกทีนะน้องๆแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยมาอีกแล้วเอาอีกเลย มานี่ก่อน เอาละขึ้นมาอยู่ตรงนี้นี่มันที่ของพระราชา เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่าท่านพระราชาของเรานะครับจะแดนซ์เป็นยังไงนะครับ ออกมาแล้วโอ้โห นี่ Epic Wubbox เขาจะเปลี่ยนร่างของเขากลายเป็น plants นะ เป็นพืชครับเป็นการผสมร่างอย่างเท่ว่ะ โอ้โหนี่ไง เย้า โอ้นี่ฮะ สุดยอด สุดยอด โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ฮะเอาแล้วก็กลับร่าง อ๋อ น้องๆเห็นไหมเขากลับร่างฮะ โอ้เท่มากเท่มากเขากลับร่างเป็นร่างปกตินะ ตอนนี้เขาเต้นเขาจะแปลงร่างกลายเป็นพลังแพลนซ์ขึ้นมานะครับ นี่ ตรงนี้นะเขาจะล่องลอยนะครับชิ้นส่วนของเขาจะล่องลอยอยู่นะครับแล้วก็เขาจะชาร์จพลังนะแล้วก็แปลงร่างกายเป็น Plants นะครับ Epic Plants นั่นเองนะโอ้อย่างเท่เลยน้องๆเข้าใจแล้วน้องๆพี่จิ๊บคิดว่านะจะต้องทำ Wubbox ให้หมดทุกตัวก่อนนะครับแล้วค่อยถึงจะไป ทำ Wubbox ของ Gold Wubbox ของธาตุอื่นเนี่ยเพราะมันยังมีอีกนะ รู้สึกว่าจะมี 4-5 ธาตุเลยนะน้องๆ นี่ครับตัวนี้เป็น Gold Wubbox ของ Plants เนี่ยหมาอีกแล้วอ่ะของ Plants นะของเกราะ Plants นะครับ ไม่เป็นไงล่ะ และมันก็เท่มากๆด้วยน้องๆดูสิ โอ้โห จิ๊บไม่รู้จะพูดคำไหนเลยครับภูมิใจมากนะเพราะว่าไม่ได้เติมนะครับใช้วิธีการ breed เอานะตัว Epic นะครับ มันเลยช้ากว่าชาวบ้านเขานะ โอ้แต่เราก็พยายามมากครับ สุดๆไปเลยนะน้องๆโอเค เอาอีกแล้วเอา คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับมาฉลองนะครับ10ครบรอบ11ปีของ My Singing Monster นะครับซึ่งพี่จิ๊บก็เล่นมาเป็นเวลา11ไม่ใช่ <laughs> เล่นมาเป็นเวลาประมาณ1ปีใช่ไหมนะประมาณนั่นแหละนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับความพยายามของเราไม่เสียหลายครับเกาะ Gold Island ก็ สำเร็จแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่จิ๊บนะครับกดติดตามช่องพี่จิ๊บไว้ด้วยนะครับผมและมีอะไรก็ฝากแนะนำกันด้วยนะพี่จิ๊บจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้ต้องไว้ประมาณนี้ครับลาจากลากันไปพร้อมกับ Gold Wubbox นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ ไปแล้วครับอย่างเท่น้องๆตัวนี้ต้องมีนะโอ้โหทำยากมาก ภูมิใจสุดๆยาว วู้ฮู้